เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber แล้วเราก็อยู่กับ Roblox Map Blox Fruit นั่นเองนะครับก็ใกล้จะมาถึงช่วงวันวาเลนไทน์แล้วนะครับผมก็ต้องรอดูว่า Blox Fruit อัปเดตอะไรสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของข่าวและที่มานะครับผมข่าวหลุดในการอัปเดตครั้งต่อไปโลกที่สี่นะครับแล้วก็ผล Venom หรือว่าผลพิษ rework นั่นเองนะครับก็มีข่าวหลุดต่างๆออกมามากมายไม่ว่าจะเป็นช่องของคุณกิตเกมมิ่งนะฮะพูดถึงเรื่องของผล Venom หรือว่าช่องอูซกนะครับซึ่งช่องต่างๆนะครับก็เป็นเหล่าแอดมินนั่นเองหรือว่าลิปอินดาก็ออกมา spoil กันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าผล Venom จะ rework นั่นเองนะครับเอาละครับผมก่อนไปรับชมคลิปนี้ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์นะครับและใครที่มาใหม่ยังไม่กดติดตามฝากน้องๆช่วยกดติดตามนิดหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของผลใหม่ด้วยไม่ใช่แค่ผล Venom นะครับที่มันหลุดออกมานะครับผมก็อย่างที่พี่โก้กล่าวไปข้างต้นนะครับผมว่า Blox Fruit เนี่ยที่ผ่านมามีการอัปเดตเยอะมากนะครับผมและแอดมินอูซกนะครับก็ได้ขอไอเดียนะครับจากทุกคนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงวาเลนไทน์ผลแมมมอสวาเลนไทน์นะฮะหรือผลแก๊สวาเลนไทน์ มีมาหมดนะครับและเป็นการคัดเอาไอเดียไปเพื่ออัปเดตหนึ่งในนั้นนะครับที่ถูกคัดไปแล้วก็คือร่างใหม่นะครับของผล ทีเร็ก นั่นเองนะแต่มันก็ไม่หมดแค่นั้นนะผมต้องบอกเลยว่ามีการอัปเดตที่จะเพิ่มเข้ามามากมายแต่นี้ผมไม่อยากได้นะ <laughs> มังกรนะครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับที่แบบแปลกอยู่นะครับก็คือผล Wendigo Fruit นะครับอืมคล้ายๆเกมอะไรครับเก้าสิบเก้าคืนนะครับโอ้ถูกบรรจุเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับในการส่งไอเดียถูกส่งให้กับริปอินดาแล้วนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าจะออกมาหรือเปล่านะครับสำหรับผลกวางของเก้าสิบเก้าคืนนะฮะเออปีศาจกวางอ่ะเฮ้ยทำมาแล้วทำไงอะทุกคนยุ่งเลยนะคราวนี้นะ <laughs> ยุ่งเลยนะแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับโอเคครับทุกคนคิดว่าไงนะฮะ Blox Fruits สมัยก่อนเนี่ยครับผมตั้งแต่อัปเดตมานะครับเดี๋ยวเรามาดูช่องแอดมินกันดีกว่าซึ่งเป็นช่องเกมเมอร์ Roblox นะครับอ่าเครดิตนะฮะก็จากที่แอดมินลิปินดาได้เคยอัปเดตคลิปแรกนะครับลงคลิปแรกใน YouTube เป็นอัปเดตสิบเอ็ดนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาย้อนยุคดูกันว่าเมื่อก่อน Blox Fruits เนี่ยมันสนุกแค่ไหนนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยครับอัปเดตมาต้องบอกตามตรงว่าตอนนั้นพี่โก้ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับในโลกสองที่อัปเดตแต่ตอนนั้นเกาะคือแบบอยู่ยังไงอะบนท้องฟ้าทุกคนเออนะฮะ dungeon อยู่บนท้องฟ้าโอ้โหอย่างสุดยอดนะครับเมื่อก่อนเนี่ยฮะแล้วก็มีห้องของ King Trot ด้วยซึ่งถูกปิดไปในที่สุดแต่ยังอยู่ในโลกสองนะอ่าช่วงเวลานั้นเนี่ยต้องบอกกันเลยว่า สนุกมากๆ แต่พี่โก้รู้สึกว่าหลังจากอัปเดตผลคิซึเนะเนี่ยคนก็เล่นน้อยลงนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย Blox Fruits มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะครับ ตั้งแต่ฟาร์มเลเวลจากโลกหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวเกมเกมนี้เนี่ยอิงมาจากอนิเมะวันพีซนั่นเองเนี่ยอ่าและเมื่อก่อนเนี่ย Blox Fruits เนี่ยเป็นอะไรที่คนเล่นเยอะสุดแล้วใน Roblox นะครับเออเป็นเกมอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ ในการที่คนเล่นนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ มีหลายเกมที่ได้รับความนิยมมากกว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับ โอเคครับ ต้องบอกเลยเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องไปเก็บเลเวลทำ quest กันใหญ่เลยนะครับ ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะครับ สคริปต์เกลื่อนปูเกลื่อนเนี่ย <laughs> ต้องบอกเลยหมดความสนุกเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่ากว่าจะฟาร์มได้แต่ละเลเวลนะครับ เริ่มจากเกาะที่หนึ่งนะครับ บางคนอาจจะเล่นสายดาบ บางคนอาจจะเล่นสายผลน้องๆเมื่อก่อนฟาร์มกัน กว่าจะเลเวลตันนะครับ หรือว่าไปโลกสามได้ ใช้ผลอะไรฟาร์มกันนะครับ หรือว่าใช้ดาบอะไรฟาร์มกันบ้างนะครับอ่าใครเคยไปฟาร์มเกาะลิงบ้างพี่โก้คนหนึ่งแหละไปปราบบอสกอริลล่าและเมื่อก่อนเนี่ยครับมีการสุ่มผลปีศาจนะครับแล้วก็ขอผลนั้นเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งทุกคนก็จะมารวมตัวกันที่เกาะหนึ่งนะครับ พร้อมกับวิธีการเล่นวิธีการกินเนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะต้องมารวมตัวกันที่เกาะ jungle นั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องไป ปราบบอสนะครับตามล่าบอสเนี่ยเพื่อที่จะเอาไอเทมต่างๆเนี่ยครับที่ drop จากบอสไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมงองหนวดขาว หนวดดำนะครับหอกนะครับ และต้องรอผลปีศาจนะครับ เกิดนะครับเออไม่ใช่เกิดดิต้องบอกเลยว่า restock นะครับแล้วก็หาผลดีๆ มาฟาร์มโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สนุกมากโดยเฉพาะผลบุตรดานะครับหรือว่าผลพระเนี่ยเมื่อก่อนมีความต้องการสูงมากเพราะง่ายนะครับในการฟาร์มเนี่ยต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยผลพระเนี่ยเด่นมากก็คือผลเดียวแทบจะจบได้ทั้งเกมเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นแต่ในอนิเมะวันพีซแบบไม่ได้เด่นแบบนั้นนะนะฮะผลพระเนี่ยก็แบบตัวประกอบของเรื่องอะเอาง่ายๆนะโอเคครับนอกจากนั้นเมื่อเรามาโลกสองนะครับเราก็ ทำการล่าเจ้าทะเลนะครับเมื่อก่อนเป็นอะไรที่แบบฮิตมากอะล่าเจ้าทะเลนะครับเพื่อสะสมตังม่วงอะไรแบบนี้รวมตัวกันแบบเป็นแก๊งเป็นปาร์ตี้นะครับแบ่งฟงแบ่งฝ่ายนะครับอ่าแล้วก็ตีเรือนะครับเพื่อที่จะหาผลปีศาจโอ้โหเป็นอะไรที่สนุกมากนะครับผลปีศาจที่ drop จากเรือผีเนี่ย <coughs> แล้วก็แบบ ผลปีศาจก็อิงมาจากอนิเมะในเรื่องวันพีซนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะนะครับหรือจะเป็นการล่าบอสหนวดดำนะครับโอ้โหแล้วก็แบบมีที่เซงมีที่เสกหนวดดำต้องไปล่ามาจากเจ้าทะเลคือแบบ quest โคตรดีนะครับหรือเราจะต้องตามหาผลโมจิแล้วก็ไปลงดันผลโมจิกันนะครับโอ้โหต้องแบบ สมัครสมานสามัคคีนะครับกันหลายคนเพื่อที่จะลงดัน แต่เดี๋ยวนี้เวลาเราไปเล่นอื้อหือไม่ต้องลงดันกันแล้วนะครับ หาเพื่อนหาตี้ลงดันโคตรยากเนี่ยครับไม่เหมือนสมัยก่อนใช่ป่ะเออผลโมจิเนี่ยคือสุดแล้วในสมัยก่อนกับผลเสือนะครับใครทันยุคนั้นบ้างเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์และในสมัยนี้น้องๆยังคงตามหาผลปีศาจกันหรือเปล่าเพราะว่าผลปีศาจมันจะเกิดตามจุดต่างๆเนี่ยครับเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนที่แบบไม่มี game pass ก็สามารถไปหาผลปีศาจได้นั่นเองนะครับอืมโคตรดีนะครับและใครที่แบบเป็นสายฟรีก็สามารถมาล่าผลปีศาจได้จากเรือผีนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นโลกสองหรือโลกสามนะครับแค่เรามาตีเรือนั่นเองนะครับก็มีโอกาส drop ผลปีศาจเลยนั่นเองนะครับซึ่งทุกผลในเกมด้วยเป็นอะไรที่โคตรดีแต่เดี๋ยวนี้เป็นอะไรที่แบบต้องโคตรเติมนะนะฮะ โอเคแล้วก็การตามหาผลปีศาจระดับ rare ๆนะครับก็มีผล rare ๆอยู่ในนั้นด้วยเมื่อก่อนโอ้โหไม่ว่าจะเป็นผลโมจิอืมเจอสักทีนี่แบบโคตรดีใจนะเออผลปีศาจเหล่านี้ไม่ต้องมาแบบการเติม Robux อย่างเดียวแล้วแบบมาแบบเหมือนในอนิเมะอ่ะเออเราต้องไปวิ่งหาอะไรเนี้ยนะครับแล้วก็ตามหาเกาะลับสนุกมากเลยนะครับซึ่งเกาะลับเนี่ยก็จะแบบขายผลปีศาจแบบไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาอะไรประมาณนั้นนะก็คือเราต้องเข้าไปในเกาะลับแล้วก็ไปตามหา เอ็น พี ซี ที่อยู่ในเกาะลับซึ่งเป็น Advanced Fruit Dealer นะครับก็จะเป็นตัวที่แบบคนละตัวกันที่แบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขายกับร้านค้าปกตินะครับซึ่งเราสามารถใช้ เอ่อตังในเกมซื้อได้เลยสำหรับสายฟรีนะครับไม่มีโลบง Robux ก็เล่นกับเพื่อนได้นะครับอืมเป็นอะไรที่ดีนะครับโอ้โหสำหรับวันนี้ก็ย้อนวันวานสำหรับ Blox Fruits กันเลยตั้งแต่สมัยแรกนะครับจนมาถึง patch ปัจจุบันนะครับน้องๆคิดว่า patch ไหนสนุกสุดนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับสำหรับพี่โก้แล้วนะครับผมก็ patch ของผลเสือและผลโมจินะครับอืมสนุกสุดเลยนะครับอ่านะก็เมื่อก่อนต้องตามหาผลนะครับจาก Advanced Fruit Dealer กันทีเดียวนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่โก้คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ